เอาละฮะคุณผู้ชมคลิปนี้จะพามาชมตัวท็อปเข้าใหม่ฮะคุณผู้ชมกับ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นนะครับเสนอขาย เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์เนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน นะฮะนี่ครับคุณผู้ชมได้เป็นสีดำดูๆแบบนี้เลยนะฮะคันนี้รถหน่วยงานประวัติศูนย์ปลดระวางมานะครับคุณภาพเกรด A นะครับรับประกันให้ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับภายในคุมโทนมาด้วยเบาะสีเบจนะครับนี่ฮะเครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับเกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ฮักชม ฟังก์ชันครบนะครับตัวท็อปสุดเนี่ยมีซันรูฟให้ด้วยนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense มีให้รอบคันนะคุณผู้ชมใครสนใจคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมออปชันทั้งภายในภายนอกแล้วก็รายละเอียดตัวรถนะฮะโครงสร้างนะฮะดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องท็อป Camry มือสองนะฮะวันนี้เอาตัวท็อปสุดและเป็นรถเข้าใหม่มาให้ชมกันนะครับกับเจ้าตัว Camry สองจุดห้า Hybrid Premium คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบ ไปใช้งานด้วยนะครับสำหรับเลขไมล์นะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นนะครับเสนอขาย เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลดลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงเกือบ เก้าแสน บาทเลยนะคุณผู้ชมและภายในเขาเป็นเบาะสีเบจด้วยนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับหายากนะคุณผู้ชมภายในเบาะสีเบจนะฮะแล้วก็สีภายนอกเนี่ยเขาจะเป็นประกายออกม่วงๆนิดนึงนะสีดำนะครับดูๆแบบนี้นะครับรถสไตล์ผู้บริหารคันนี้นะฮะคุณภาพเกรด A นะครับที่เพชรยนต์คัดเข้ามาขายรับประกันให้นะฮะว่าคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาชมออปชันนะฮะแล้วก็ตะเข็บเป็นอาร์กันรอบคันเลยนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านที่สนใจ Camry ตัวท็อปอยู่นะฮะคันนี้ห้ามพลาดนะคุณผู้ชมนะครับคุ้มค่าคุ้มราคามากๆประหยัดประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบ เก้าแสน บาทเลยนะคุณผู้ชมนะครับ นี่ฮะโอ้โหผิวพรรณบอดี้สวยงามนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับปลดระวางมานั่นเองนะฮะรถสไตล์ผู้บริหารความปลอดภัยก็สูงอยู่แล้วนะครับสำหรับไฟหน้าเนี่ยเขาได้มาเป็นโปรเจคเตอร์เลนเรียบร้อยนะครับโคมไฟเนี่ยไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีรอยคราบเหลืองแต่อย่างใดนะครับเปิดปิดแบบอัตโนมัติด้วยนะสำหรับไฟหน้านะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ฮะชมไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบนะครับ เรดาร์นะครับด้านหน้าเนี่ยก็มีมาให้เช่นกันนะครับสำหรับเรดาร์เตือนก่อนการชนแล้วก็ Adaptive Cruise Control นะครับจะอยู่ตรงโลโก้ด้านหน้าเลยนะครับสำหรับคันนี้ป้ายทะเบียนหนึ่งกเอ่อหนึ่งขอกนะครับ หนึ่งสองห้าห้านะฮะแนะนำว่าให้แคปไว้นะครับแล้วก็ทักติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ contact ด้านล่างมุมขวานะครับนี่ครับชมนะรายละเอียดนะครับเหลี่ยมสันฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหน้านะครับคมสวยมากๆเลยนะครับผิวพรรณบอดี้เงางามอย่างกับเคลือบแก้วมาเลยนะชมนะครับ กระจกด้านหน้าก็ของเดิมแท้โตโยต้านะครับ part เดิมแน่นอนฮะชมมีสติกเกอร์คำเตือนมาให้ด้วยนะครับภาษีพรบต่อมาให้ครบนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับสำหรับคิ้วกระจกนะฮะตกแต่งมาด้วยเส้นโครเมียมรอบกระจกเลยฮะชมคันนี้มีซันรูฟมาให้ด้วยนะครับเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับคันนี้เป็นระบบไฮบริดนะฮะเป็นเครื่องยนต์สองระบบนั่นเองนะครับเบนซินตัดสลับกับไฟฟ้านะครับก็จะประหยัดน้ำมันไปได้ถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรเลยนะครับ สำหรับตัวล้อนะครับได้มาเป็นล้อแม็กนะฮะอลลอยเดิมแท้จากโตโยต้าของเดิมแน่นอนฮะชมนะครับมาพร้อมดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับระบบความปลอดภัยสูงนะฮะสำหรับตัวยางนะครับเดี๋ยวให้ช่างเขาตรวจสภาพให้นะครับถ้าเกิดเสื่อมอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าชมดูดิดอกยางยังลึกอยู่เลยนะครับนะเนี่ยโช้คอัพของเดิมแท้แน่นอนนะครับแล้วก็มี mark แต้ม คิว ซี มาให้ด้วยนะครับนี่ฮะบริเวณโครงสร้างภายในนะครับยังเห็นซีลทางมะพร้าวสีครีมเปลือกไข่แบบนี้อยู่เลยนะครับรับประกันให้ว่าคันนี้ไม่มีเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำมาแน่นอนนะผู้ชมนะครับเหลี่ยมสันตัวรถด้านข้างคมสวยนะครับไม่มีรอยบุบรอยลักชิ้นแต่อย่างใดนะครับนี่ฮะผิวพรรณ body เงางามนะครับกระจกข้างพับและปรับแบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวคันนี้มีระบบเซ็นเซอร์ blind spot มาให้ด้วยนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ เตือนมุมอับสายตานั่นเองนะครับนี่ฮะอยู่ตรงข้างๆตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาเราถอยนะฮะใส่เกียร์ อาร์ นะครับกระจกด้านข้างเนี่ยเขาก็จะปรับระดับมุมมองสายตาให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ มือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับรองรับกุญแจ smart keyless เรียบร้อยนะครับนี่ฮะโอ้โห ไฟท้ายนะครับสวยๆนะฮะได้มาเป็น แอล อี ดี Light Guiding เรียบร้อยนะครับโคมไฟเนี่ยไม่มีรอยแตกร้าวนะครับตกแต่งมาด้วยเส้นสีฟ้าอ่อนๆแบบนี้นะครับตามสไตล์ไฮบริดและเป็นระบบ Full แอล อี ดี ด้วยนะสำหรับไฟท้ายนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ถึง สี่ จุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ด้านหน้ามีให้ สอง จุดนะครับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense มีให้ครบในคันนี้เรียบร้อยและได้เป็นตัวท็อปไปใช้งานด้วยนะฮะนะค่อนข้าง หายากเลยนะครับสำหรับตัวท็อปภายในสีเบจนะครับมีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะฮะและได้เป็นปี สองพันยี่สิบ ไปใช้งานด้วยนะครับสำหรับกระจกด้านหลังนะครับนี่ฮะมีสติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับแล้วก็โลโก้โตโยต้านะฮะแสดงว่า part เดิมแน่นอนนะชมไม่มีเปลี่ยนมาทั้งกระจกหน้ากระจกหลังกระจกข้างนะครับของเดิมแท้ทั้งคันแน่นอนนะชมไล่ฝ้ามาจะชัดแบบนี้ครับ สวยงามนะครับกล้องหลังกล้องถอยกล้องมองขณะถอยจอดนะแล้วก็เส้นกะระยะมีให้ครบเลยนะครับนะก็ไม่ต้องยุ่งยากนะฮะในการจอดรถนะครับในสถานที่ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูด้วยนะครับคันนี้ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์เนี่ยจะผ่อนประมาณเดือนละ หมื่นหกพัน นะฮะตลอดอายุสัญญานะครับถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนอยากได้รีบติดต่อมานะครับก่อนที่คันนี้จะติดจองเอานะฮะตัวท็อปสุดนะครับ ภายในนะฮะห้องเก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้ครับผู้ชมคมไม่มีรอยขูดขีดฉีกขาดแต่อย่างใดนะครับเปิดขึ้นมานี่โอ้โห ดูกันหน่อยนะครับนี่ครับ อะไหล่แม่แรงนะครับเครื่องมือต่างๆครบครันนะครับแล้วก็มาพร้อมล้ออะไหล่ยางอะไหล่มาให้เรียบร้อยนะครับโครงสร้างด้านหลังนะฮะนี่ครับไม่มีต่อต่อตัวรถมาแน่นอนนะครับ ซีลทางมะพร้าวสีครีมเปลือกไข่ให้เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับสปงสปอร์ตต่างๆอยู่ครบนะฮะแผ่นดงแผ่นแดมนะฮะก็โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาชกกันรอบพาเช็คกันรอบคันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ นี่ครับ คันหลังนะฮะยังเห็นรอยสปอตเป็นอาร์คนะครับแล้วก็โครงสร้างไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับรับประกันให้เลยนะฮะของเราเนี่ยก่อนนำรถเข้ามาขายนะครับมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับตรวจรถให้ก่อนนะครับครอบคลุมสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับแล้วก็ก่อนไปรถเนี่ยเราก็ตรวจให้อีกรอบหนึ่งนะฮะมีระบุในสัญญาชัดเจนนะครับ สบายใจได้เลยนะครับนี่ฮะโอ้โหกระจกนะครับอ่าอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับของเดิมแท้แน่นอนนะครับมาดูฝาท้ายกันหน่อยนี่ครับโอ้โหไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะครับสำหรับบริเวณหัวน็อตนะฮะฝาท้ายนะครับไฟท้ายเดิมไทยโคอิโตะห้าชมนะครับนี่เคาะให้ดูนะครับ เดิมแท้แน่นอนนะครับเสียงใสๆแจ๋วๆแบบนี้นะครับคันนี้ยังว่างอยู่นะฮะกับเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะฮะระบบไฮบริดสองระบบนะครับโตโยต้าช่วงนี้เขาทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับ Camry Hybrid ตัวท็อปสุดนะครับประหยัดน้ำมันสุดๆด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะอัตราการเร่งเขาดีด้วยนะครับแรงม้าเขาสองร้อยสิบเอ็ดแรงม้าเลยนะชมทำงานควบคู่กันนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานนะคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเช็คโครงสร้างกันต่อนะครับ นี่ครับชม บริเวณรูปตัวยูนะครับยังไม่มีรอยบิดเบี้ยวแต่อย่างใดครับแล้วก็ กระดูกงูนะครับหรือว่าสปอตเป็นอาร์คตามที่ผมเรียงนะฮะก็เรียงเป็นเม็ดสวยๆแบบนี้เลยฮะชมนะครับไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับหากพี่ๆท่านไหนอยากได้คันนี้นะครับสนใจนะรีบติดต่อมานะครับศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หกนะครับหรือว่าจะ add Line ไอ ดี มาก็ได้นะครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง นะครับ contact เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ด้านล่างมุมขวานั่นเองนะครับนี่ครับน็อตเสาบีนะฮะก็ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับหัวน็อตนะครับนี่นะฮะไม่มีรอยประจงประแจแต่อย่างใดนะครับทั้งบนและล่างเลยนะครับสติกเกอร์บอกลงยางอยู่สภาพเดิมแบบนี้ไม่มีรอยแกะแงะนะครับสครับเพจใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ น็อตเสาเอน็อตยึดประตูอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับ จริงนะคุณผู้ชมภายในสวยมากๆนะฮะแล้วก็กว้างมากด้วยนะครับสำหรับรถสไตล์ผู้บริหารการขับขี่ smooth นะฮะเกาะท้องถนนเพราะว่าช่วงล่างเขาเป็น ที เอ็น จี เอ แพลตฟอร์มนะครับนะปีกนกอิสระนั่นเองนะครับนี่ครับชมกระจกด้านข้างนะฮะก็ของเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับ นี่ภายในด้านหลังนะฮะโอ้โหสะอาดสะอ้านนะครับนะดูสะอาดตานะภายในเบาะสีเบจนะครับปกติเนี่ยผมรีวิวมาตัวท็อปเนี่ยภายในตัวด้านในนะก็ส่วนใหญ่เป็นสีดำนะครับแต่ว่าคันนี้ให้มาเป็นเบาะสีเบจภายในภายในสวยๆนะครับแล้วก็ตัวสีเนี่ยนะฮะบริเวณ ถ้าเกิดออกแดดเนี่ยมันจะออกม่วงๆนิดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสีเดิมแท้ของโรงงานนะครับชมเราไม่ได้ทำสีเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับนะก็ค่อนข้างหายากเลยสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมสปอตเมนอาร์นะครับเรียงสวยแบบนี้เลยนะครับนี่รอยคีบลมโรงงานอยู่เดิมๆชัดเจนแบบนี้แสดงว่าเดิมแท้แน่นอนไม่มีจิ้มด้านนี้มาแน่นอนนะครับรับประกันให้นะครับเพราะว่าของของเราเพชรยนต์นะฮะเพิ่งได้รับรางวัลมาเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับ Best Performance นะฮะจากธนาคารกรุงศรีนะครับแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยเราได้ Champion of the Year นี่ครับนะแคมเปญรถโดนใจจากธนาคารธนชาตนะฮะเรื่องคุณภาพรถมือสองนะครับแข่งกับดีลเลอร์ สามพัน แห่งทั่วประเทศนะครับเราได้ที่หนึ่งนะโซมคิดดูนะฮะของเรานะครับขายรถต่อเดือนนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าคันนะครับถ้ารถเราไม่ดีจริงนะฮะเราขายอยู่ไม่ได้แน่นอนนะชมเปิดบริการมากว่า ยี่สิบห้า ปีนะสำหรับเพชรยนต์นะครับ นี่ฮะ โอ้โหสวยนะครับเรียงเม็ดสวยแบบนี้เลยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับโอ้โห จริงนะคุ้มค่านะครับ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับมือหนึ่งป้ายแดงออกอยู่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตีไปเกือบล้านแปดเลยนะครับและมาในราคามือสองตอนนี้นะครับ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นคุณผู้ชมนะฮะ เกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับลดลงไปเกือบ เก้าแสน บาท นะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับคันนี้นะฮะยังว่างอยู่นะครับสำหรับตัวท็อปสุดนะฮะแต่ว่าอยู่ไม่นานแน่นอนครับชม Camry ตัว <coughs> ขออภัยนะครับ Camry ตัวท็อปสุดนะครับก็เข้ามาแป๊บเดียวนะฮะติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดพี่ๆสนใจคันนี้รีบติดต่อมา contact ด้านล่างมุมขวานะครับผมแนะนำว่าให้จองไว้ก่อนนะครับเงินจองเนี่ยผมไม่ได้ยึดนะครับไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมารับเงินนะฮะวันรับรถได้เลยนะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มฮะชมนะครับ เดี๋ยวผมพาเช็คออปชั่นภายในกันต่อนะครับว่ารุ่นท็อปสุดเนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับตัวท็อปก็จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าออปชั่นเขาเยอะจริงๆนะครับ มาชมภายในกันต่อนะครับนี่ฮะ เบาะนะครับได้มาเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับปรับระดับได้แปดทิศทางนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับรอการปรับสภาพนะครับเดี๋ยวเขาต้องเอาไปสปาเบาะให้ใหม่ทั้งหมดนะครับภายในนะผู้ชมนะครับพวกรอยคราบต่างๆนะครับขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะผู้ชมยังใหม่เอี่ยมขนาดนี้เลยนะครับเบาะสภาพใหม่ๆตึงๆนะครับมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนมีให้นะครับเขาจะหน่วงพวงมาลัยเข้าให้เองอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์เตือนก่อนกันชนมีให้ในตัวท็อปคันนี้นะครับมาพร้อม Cruise Control นะครับแล้วก็ Adaptive Cruise Control นะครับระบบความเร็วแปรผันแบบอัตโนมัตินะครับขับความเร็วตามคันหน้าได้เลยนะครับมาพร้อมปุ่ม Push Start ด้านขวามือนะครับแล้วก็ shortcut ตรงนี้นะครับมีให้เล่นนะฮะออโต้ไฟสูง traction control การลื่นการถลายนะครับแล้วก็เปิดฝาท้ายเปิดฝาน้ำมันนะครับ เยอะจริงนะสำหรับออปชันคันนี้นะครับแผงควบคุมกระจกนะครับก็ออโต้ทั้งสี่บานเลยนะฮะมีระบบ central lock ให้นะครับกระจกด้านข้างพับและปรับแบบไฟฟ้าและสามารถตั้งเป็นออโต้ได้ด้วยนะครับเวลาเราเปิดปิดล็อกรถก็กระจกก็จะพับเก็บเองอัตโนมัตินั่นเองนะครับมาพร้อมเซตตั้งค่าเบาะนะฮะ Memory Seat ให้ตรงนี้ถึงสองจุดนะครับตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black นะครับก็วัสดุภายในเนี่ยต้องบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะครับนะดีกว่าตัวโฉมใหม่ล่าสุดด้วยนะสำหรับโฉมนี้นะครับนะเพราะว่าราคาเปิดตัวโฉมใหม่เนี่ยมันจะอยู่ที่เอ่อล้านหกแสนประมาณนี้นะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยเกือบล้านแปดนะชมนะฮะคิดดูเอาว่าวัสดุมันจะดีกว่ากันตรงไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอ่อสตาร์ทรถให้ดูนะครับอ่ะลืมแจ้งไปนะครับอ่าเขาให้เกียร์ Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับนะสามารถ change เกียร์ขึ้นลงได้นะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับยังตั้งเป็นออโต้ได้ด้วยนะครับฟังก์ชันครบนะชมเหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ขวามือได้เลยนะครับนี่ฮะเวลาเราสตาร์ทรถนะครับก็พวงมาลัยเขาก็จะยื่นออกมาให้เองตามที่เราปรับไว้นะครับสามารถเซตได้นะครับนี่ปรับแบบไฟฟ้านะครับนี่ขึ้นลงซ้ายขวาได้เลยนะครับคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับผ่าน maintenance ใหญ่แสนโลมาเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับเขาก็จะเข้าศูนย์เช็คศูนย์อยู่ทุกระยะแน่นอนนะครับการดูแลดีการรักษาดีนะครับก็รถเนี่ยก็จะใช้งานต่อได้อีกยาวนะครับสิบปีสิบห้าปีได้เลยนะผู้ชมและยิ่งเป็นรถคุณภาพโครงสร้างเกรด A ด้วยแล้วนะครับใช้งานต่อได้อีกยาวๆนะครับซื้อรถทั้งทีนะผู้ชมนะฮะรถมือสองเนี่ยต้องซื้อกับที่ที่ไว้ใจได้นะครับอย่าไปซื้อตามพวกรถบ้านต่างๆนะครับซื้อกับที่ที่มีแหล่งที่มานะครับตรวจสอบได้ชัดเจนนะฮะตรวจป้ายทะเบียนได้นะครับเอาเข้าเช็คศูนย์ต่างๆดูแลครบดีกว่านะครับ มาพร้อมเข็มหน้าปัดเรือนไมล์นะครับแบบสปอร์ตแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาจะ แสดงค่าแบตเตอรี่นะครับด้านขวามือจะเป็นความเร็วนะครับก็สวยงามนะครับหน้าจอแสดงผลตรงกลาง เอ็ม ไอ ดี นะฮะแสดงผลแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับ คันนี้มาพร้อม ระบบเครื่องเสียง เจ บี แอล เก้า ตำแหน่งนะครับ surround รอบคันแน่นอนนะครับชมคิดดูได้ลำโพง เจ บี แอล นะครับทั้งคันนะเปิดเสียงเปิดเพลงเสียงเบสตึบๆแน่นอนนะคุณผู้ชมนะครับคันนี้นะฮะมาพร้อมจอระบบทัชสกรีนนะครับนี่เขาก็จะมีปุ่ม map ให้เลยนะครับถ้าเป็นตัว สองจุดศูนย์ จี นะครับเขาก็ปุ่มนี้เนี่ยมันจะเป็นปุ่ม Info นะฮะนะบอกข้อมูลแสดงผลต่างๆนะครับแต่ว่ามาในตัวท็อปแล้วนะครับปุ่มนี้จะกลายเป็นปุ่ม map นะฮะนะ Navigator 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 นะฮะ ลิ้นรวนไปหมดแล้วนะครับ Navigator นะครับเดิมแท้จากโรงงานนะชม นะครับติดตั้งมาให้ในคันนี้เรียบร้อยนะครับคันนี้สามารถต่อบลูทูธได้นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ฟังเพลงฟังวิทยุได้นะครับแล้วก็ยังไม่พอฮะชมสำหรับคันนี้นะครับกล้องหลังกล้องถอยมีให้ครบนะฮะนะเส้นกะระยะมีให้นะครับแล้วก็ มีเซ็นเซอร์เตือนด้านหลังให้นะครับเตือนสิ่งกีดขวางนะครับแล้วก็สามารถปรับระดับมุมมองได้นะครับใกล้ไกลนะฮะแล้วแต่การใช้งานของพี่ๆเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับตัวแอร์นะครับเป็นแอร์ระบบออโต้แยกสามโซนนะครับชมนะปกติเขาจะเห็นแค่ dual zone นะครับซ้ายขวานะครับแต่ว่าคันนี้สามโซนฮะ ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับนะสามโซนแยกกันนะครับ มาพร้อมระบบตัวกรองอากาศนาโน nanoe ฮะชมคันนี้นะครับช่วงนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างเยอะเลยในกรุงเทพนะครับ ก็เวลาเราเข้ามาในตัวรถนะครับเราก็จะได้รับอากาศที่บริสุทธิ์นั่นเองนะครับมาที่ด้านล่างนะครับมีที่ชาร์จมือถือไร้สายให้นะครับตัว Wireless Charger นะครับก็สะดวกสบายนะฮะเวลาเราใช้เวลาบนรถนานๆนะครับก็สามารถเอาโทรศัพท์มาวางชาร์จแบตได้เลยนะครับเปิดออกมานะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นที่เก็บของให้นะครับก็เก็บของได้เล็กน้อยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นรูเสียบ ยู เอส บี นะครับแล้วก็รูเสียบ power outlet นะครับให้อย่างละจุดนั่นเองนะครับมาพร้อมเกียร์ออโต้ครับผู้ชมนะฮะโหมดขับขี่มีให้เลือกนะครับ Eco Normal Sport นะครับสำหรับใครที่อยากได้ความเร็วนะครับอัตราการเร่งที่ดีขึ้นนะครับก็ไปโหมด Sport ได้เลยนะครับขับขี่สนุกนะสำหรับตัว Camry นะฮะเวลาเราใช้ความเร็วเยอะๆเนี่ยก็ตัวรถไม่สั่น นะครับนิ่งๆเลยฮะชมนะครับและความปลอดภัยของเขาสูงด้วยนะครับแอร์แบ็กคันนี้ให้มาถึงเจ็ดใบนะครับนะขับขี่ในเมืองก็โหมด normal ก็พอแล้วนะครับแต่ว่าใครที่อยากลด พลังงานนะครับก็สามารถไป Eco Mode ได้เลยนะครับ คอนโซลตรงกลางนะครับตกแต่งมาด้วยเส้นสีเงินแบบนี้นะครับก็ตามสไตล์ไฮบริดนะชมนะครับมาพร้อมที่วางแก้วใหญ่ๆแบบนี้สองจุดเลยนะครับตรงนี้มีฟังก์ชันเพิ่มเติมมาให้นะครับสำหรับตัวเบาะนะครับมีแอร์ให้ฮะชมมีแค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะครับเวลาเราเข้ามาโอ้โหเย็นหลังเลยนะชมเมื่อกี้ผมเปิดนะครับถ้าเราเข้ามานั่งในตัวรถนะครับเวลาเราเหงื่อออกเยอะๆหรือว่าไปออกกำลังกายมานะครับแป๊บเดียวแห้งนะชมสำหรับตัวเบาะนะครับมีแค่ฟังก์ชันในตัวท็อปเท่านั้นนะ <coughs> อ่ะช่วงนี้ก็ค่อนข้างไม่สบายนะคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตว่าเสียงผมเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะช่วงนี้ฝุ่นเยอะครับคุณผู้ชมนะฮะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับนี่ครับตัวแอร์นะครับก็สามารถปรับระดับความแรงได้นะครับสำหรับตัวแอร์ที่เบาะนะฮะผมจะปรับไว้ที่ระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับจะเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัตินะฮะมาพร้อมไฟเปิดอ่านหนังสือมีให้นะครับฟังก์ชันครบนะฮะและยังไม่พอนะครับสำหรับด้านบนนะฮะ signature เลยนะครับนี่มีม่านกันให้ด้วยนะครับสำหรับตัวซันรูฟนะฮะเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับอ่าสามารถเปิดออโต้ได้เลยนะครับเวลาเราไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆทะเลภูเขานะครับเปิดรับลมได้เลยนะชมนะครับข้อดีของซันรูฟนะครับก็คือเอ่อเพิ่มความกว้างให้กับภายในตัวรถนั่นเองนะครับจะดูกว้างขึ้นนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดใครขับขี่ในเมืองนี้ครับก็สามารถปิดได้นะครับกันแดดนะคุณผู้ชมนะครับ สภาพเบาะภายในนะครับใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่ปรับระดับแบบไฟฟ้านะครับพวกรอยคราบต่างๆเดี๋ยวเขาไปสปาใหม่ให้ทั้งหมดนะครับถ้าเกิดปรับสภาพเสร็จพร้อมขายเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆมือหนึ่งป้ายแดงแน่นอนนะชมนะครับมือหนึ่งป้ายแดงออกมายังไงเราจะทำให้เหมือนที่สุดนะครับของเราเนี่ยรถขายแบบปรับสภาพนะครับไม่ได้ขายตามปรับสภาพนะครับมีช่างผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกเนี่ยเขามาตรวจรถเช็ครถให้นะครับครอบคลุมถึงสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดรอบคันเราไม่ได้ตรวจเองนะครับมีระบุในสัญญาชัดเจนนะคุณผู้ชมนะครับสบายใจได้เลยนะฮะนี่ครับภายในนะครับคุมโทนมาด้วยสีเบจแบบนี้นะครับตัดสลับกับสีดำนะครับนะสีเบจเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่านานๆทีเข้าเอ่อเข้ามานะครับปกติเนี่ยภายในเขาจะเป็นสีดำล้วนนะฮะสำหรับใครที่หาสีเบจแล้วก็สีภายนอกที่ เวลาเราเจอแสงแดดเนี่ยเขาจะออกสีดำประกายม่วงๆนะครับนะคันนี้นะฮะ คุ้มค่าแน่นอนนะครับอย่างที่หาอยู่แน่นอนนะฮะก็เป็นสีเดิมแท้จากของ โตโยต้า เลยนะครับโรงงานนะครับตกแต่งมาด้วยไฟ Ambient Light นะครับนี่ด้านล่างแบบนี้นะครับแล้วก็คอนโซลไม่มีรอยขูดขีดแต่อย่างใดนะครับคันนี้ใหม่มากจริงฮะชมนะเจ้าของเดิมดูแลดีนะอ่ะผมลืมแจ้งไปนะครับคันนี้ Airbag เจ็ดใบจุกๆนะครับแล้วก็มาพร้อมกระจกด้านหน้านะครับแล้วก็มีไฟให้ด้วยเวลาเราเปิดกระจกนะครับมีให้ทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับเอาไปดูเบาะผู้บริหารด้านหลังกันหน่อยดีกว่านะครับ อ่ะ เบาะด้านหลังนี่ครับมาดูสภาพภายในกันหน่อยนะฮะนี่ครับชมภายในกว้างๆนะครับได้มาเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับนะมีแค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะครับสำหรับเบาะด้านหลังที่ปรับไฟฟ้าได้นะครับนะ Camry นั่งสะดวกสบายนะชมภายในกว้างชมดูดิภายใน legroom นะฮะค่อนข้างกว้างเลยนะครับสามารถเหยียดขาได้เลยนะฮะเวลาเราใช้ เวลาบนรถนานๆนะครับก็ไม่เมื่อยนะฮะยิงด้านหลังนะครับให้คนที่เรารักนั่งนะฮะให้พ่อให้แม่นั่งให้แฟนนั่งนะครับยิ่งสบายเลยนะครับนะกว้างมากๆสำหรับคันนี้นะครับนะก็ขับขี่นุ่มๆนะฮะความปลอดภัยสูงเนื่องจากเป็นรถสไตล์ผู้บริหารนั่นเองนะครับด้านหลังเนี่ยเขาให้แอร์มาถึงสองจุดนะครับแล้วก็รูเสียบชาร์จ ยู เอส บี มาให้อีกสองจุดนะครับ อันนี้ยังให้ touchpad มาให้ด้วยนะครับแผงควบคุมนะเครื่องเสียงจากด้านหน้านะฮะได้เลยนะชมนะฮะถึงแม้ว่าเราจะนั่งอยู่ข้างหลังนะครับเราก็สามารถปรับเปลี่ยน volume ได้ความแรงของตัวจอเอ่อความแรงของตัวเสียงเพลงนะครับ ความดังขออภัยนะฮะด้านหลังนะครับยังควบคุมม่านหลังไฟฟ้าได้ด้วยนะฮะนี่พับเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับสามารถควบคุมอุณหภูมิแอร์ได้นะครับแล้วก็ปรับเบาะได้ฮะชมนี่ นะเดี๋ยวผมปรับให้ดูนี่ครับ เห็นไหมฮะ นะสบายมากๆนะครับเหมือนพี่ๆเนี่ยนั่งอยู่บนเครื่องบินเลยนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยสามารถเปิดเอาของหยิบของได้นะครับจากด้านหลังนะครับมีที่วางแก้วให้อีกสองจุดนะฮะบริเวณทัชแพดนะครับแล้วก็สามารถพับเก็บได้นะครับนี่นะฮะ ด้านหลังนะครับยังมีม่านนะกันแดดนะครับด้านข้างให้นะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วให้นะครับนะ Camry นะฮะออปชั่นเยอะจริงนะผมพูดมา ตรงนี้เนี่ยประมาณยี่สิบกว่านาทีแล้วนะฮะไปต่อกันเลยนะครับสำหรับห้องเครื่องยนต์นะฮะเดี๋ยวจะเสียเวลาเอานะครับหากพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับผมแนะนำให้รีบติดต่อมาก่อนที่คันนี้จะติดจองเอานะครับเพราะว่าเซลล์ของเราเนี่ยมีกว่าสามสิบท่านนะครับขายบนพื้นที่ออนไลน์นะชมนะครับสื่อคันนี้กระจายไปทั่วแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านนะฮะที่อยากเข้ามาชมรถตัวจริงมาทดลองขับนะครับสามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หกนะฮะหรือจะ add Line มาก็ได้นะครับ ไอ ดี ที โอ พี พี อาร์ พี เก้า สอง ผมขึ้นให้ contact ด้านล่างมุมขวานะฮะหรือว่าพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลย นะครับ อ่ะมีเจ้าหน้าที่นะครับวิ่งเข้าไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะสำหรับพี่ๆทุกท่านเลยที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะครับมาเซ็นด้วยตัวเองนั่นเองนะครับ เปิดมานะครับฝาหน้าเนี่ยเขาจะมีโช้คค้ำให้นะครับมีในรถ D segment ที่ราคาสูงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Camry Accord นะครับมีหมดเลยนะฮะโอ้โห สภาพภายในใหม่มากนะชมห้องเครื่องนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรนะฮะเบนซินตัดสลับกับไฟฟ้าที่เป็นแบตเตอรี่นะครับทำงานควบคู่กันนะฮะกำลังแรงม้าของเขา สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าอัตราการเร่งดีนะครับขับขี่สนุกขับขี่นิ่มๆนะฮะเกาะท้องถนนนะครับสะดวกสบายนะฮะภายในเนี่ยโอ้โหออปชั่นเยอะจริงนะฮะ แบตเตอรี่เนี่ยโตโยต้าเขารับประกันให้ถึงสิบปีใช้งานกันต่อได้ยาวนะฮะสำหรับตัวไฮบริดนะฮะโตโยต้าเขารับประกันให้ห้าปีนะครับนะก็ใช้งานกันต่อได้ยาวนะฮะสำหรับตัวหัวน็อตนะครับก็ไม่มีรอยคราบน้ำมันเกาะติดแต่อย่างใดนะครับสำหรับคันนี้เข้าศูนย์เช็คสภาพต่างๆทุกทุกระยะแน่นอนนะชมนะครับ นี่ครับน็อตไม่มีการขันไขขยับนะชมบริเวณหัวกะโหลกหรือว่าเบ้าโช้คนะครับก็ยังเห็นรอยสปอตเป็นอาร์คชัดเจนแบบนี้อยู่เลยนะครับ <coughs> สำหรับของเหลวนะครับก็เดี๋ยวให้ช่างเนี่ยเปลี่ยนถ่ายให้นะครับก่อนปล่อยรถก่อนรับรถนะครับเปลี่ยนถ่ายออกให้ทั้งหมดนะฮะช่างเขาจะเช็คระบบไฟนะครับระบบแบตเตอรี่ระบบของเหลวนะฮะระบบไฟฟ้าทุกอย่างภายในตัวรถเนี่ยนะครับเช็คให้หมดเลยนะครับรอบคันนะครับเอาไปใช้งานต่อนะฮะอย่างหายกังวลนะครับที่ บางคนนะซื้อรถมือสองก็กังวลเรื่องการซ่อมนะครับของเราซื้อรถคุณภาพเกรด เอ เข้ามาขาย นะครับนะ ก็ใช้งานต่อได้ยาวแน่นอนนะครับสำหรับบริเวณคานด้านหน้านะครับก็ไม่มีรอยบิดเบี้ยวโค้งงอนะครับไม่มีชนด้านหน้ามาแน่นอนฮะชมพลาสติกคลุมคานหน้าสติกเกอร์ข้อควรระวังต่างๆอยู่ครบ นะครับนะไม่มีเปลี่ยนมานะฮะสำหรับฝาหน้านะครับก็ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะครับนี่ฮะโอ้ลอนขึ้นรูปฝากระโปรงชัดเจนนะครับรูระบายอากาศกลมสวย นะครับ จิกซีลกันหน่อยนะครับนี่ เห็นรอยเล็บเลยนะครับสำหรับซีลซิลิโคนนะครับด้านหน้าก็เดิมแท้แน่นอนนะฮะนี่มีสติ๊กเกอร์คำเตือนสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังต่างๆนะครับสปงสปอตนะฮะเห็นชัดเจนแบบนี้เลยใหม่มากๆคันนี้นะครับนะแล้วก็ฉนวนกันความร้อนอยู่สภาพเดิมนะครับนะเช็คให้รอบคันแล้วนะชมนะครับใครอยากได้คันนี้รีบเลยนะฮะก่อนที่จะติดจองเอานะครับศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หกนะครับหรือว่าจะ add Line ไอ ดี มาก็ได้นะฮะ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top Camry มือสองด้วยนะครับหากพี่ๆท่านไหนสนใจผมแนะนำว่าให้รีบติดต่อเข้ามาจองไว้ก่อนได้เลยนะครับนะโทรมาปรึกษาเครดิตได้นะครับไม่ว่าพี่ๆจะทำอาชีพพนักงานบริษัทนะฮะรัฐวิสาหกิจหรือว่าราชการนะครับค้าขายเจ้าของกิจการนะฮะออกรถได้หมดเลยนะครับขอแค่รายได้เป็นสองเท่าของค่างวดรถนะครับออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะฮะฝากไว้ด้วยสำหรับตัวท็อปคันนี้ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หมื่นหกพัน นะฮะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ